อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมเห็นพฤติกรรมของสสพรรคเพื่อไทยบางคนเนี่ยอาจารย์เขาออกมาโอ้โหยกย่องแพทองธารอย่างกับปานเทพธิดาเลยนะอาจารย์
อืม โอ้โห เขาบอกเลยว่า เธอเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
อย่างนั้นเลยเลยครับโอ้
เออ ของหญิงไทยที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอายุน้อยนะคะ
ครับครับ
มีความเก่ง เป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทย เขาว่าอย่างนี้
อืมอ่าใช่
และนอกจากนั้นเขาบอกว่าเนี่ย วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย ถ้ารอด แพทองธารก็จะได้มาบัญชาการ
โอ้โห
ข้อขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา แพทองธารจะได้
ผมเสียวสันหลังเลย
แพทองธารจะได้ทำงานเพื่อพัฒนาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้า
เออ ครับครับ
เขาว่าอย่างนี้
อืม
เมื่อเขาพูดอย่างนี้แล้ว พี่ก็มานั่งดูว่า เอ๊ะ ที่เรามองแพทองธารมันตรงกันข้ามกับคนคนนี้เขาพูดเลยนะคะ
อืมใช่ใช่
คือเรามองว่าเธอไม่มีความรู้ เธอไม่มีความสามารถ เธอไม่มีวุฒิภาวะ เธอไม่สามารถทำอะไรที่จะช่วยเหลือประเทศชาติ
ครับ
และเธอยังทำให้ประเทศชาติเป็นตัวตลกในสายตาต่างชาติแบบชนิดน่าขบขัน แล้วก็น่าเวทนายิ่งนัก อ่ะ เราคิดอย่างนี้
อืมครับครับ
ที่มันก็เลยเกิดตั้งคำถามว่าเขาคิดแบบนั้นเนี่ย เพราะเขาเห็นเช่นนั้นจริง
อืม
ๆ หรือเขาไม่ได้เห็นเช่นนั้น แต่เขาใส่วิญญาณขี้ข้าที่จะต้องสอพลอตอแหลเอาใจเจ้านาย
อืม โอ้น่าคิดนะอันนี้น่าคิดเออ เออ
เลียเจ้านายจนกระทั่งขนติดลิ้นน่ะนะคะ สมมติถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เขามองแล้วเขาเห็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ได้โกหกสอพลอตอแหลได้ทั้งสิ้นเขาคิดอย่างนั้นจริงๆ
อ่าครับ
พี่ก็จะประนามเขาแต่ไม่ประนามออกหน้าออกตาอะไรใน เฟซบุ๊ก หรอกนะ แต่จะประนามอยู่ในใจว่า
ครับ ประนามในใจ
นี่มึงโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles> ในใจนะในใจ
ในใจโง่ขนาดนั้นเหรอถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้สอพลอตอแหลนะถ้าพูดจริงนะ
ในใจ อ่าอ่าครับครับ
มองไม่ออกเลยเหรอว่าแพทองธารเป็นเช่นไรถึงได้พูดออกมาอย่างนั้น และพูดด้วยความจริงใจ
อืม
มันก็แปลว่าคุณโง่ การพินิจพิจารณา วิจารณญาณต่างๆ มันไม่ดีพอที่จะเห็นความจริงเชิงประจักษ์ว่าแพทองธารเป็นเช่นไร
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆ แต่คุณพูดมาอย่างที่เราเห็นเนี่ย ก็แปลว่า คุณสพล
อืม
คุณกำลังทำหน้าที่ของการเป็นขี้ข้า
ครับ
ที่จะต้องยกย่อง ชื่นชม คนที่คุณคิดว่าเป็นนาย
อืม
มันก็เกิดคำถามต่อไป และที่คุณใช้วิญญาณขี้ข้า ในการคิดในการพูดในการทำเนี่ย เป็นเพราะอะไร
อืม
มันคือความโลภใช่ไหม คุณกำลังต้องการตำแหน่งใช่ไหม
อืม
คุณกำลังต้องการเงิน
อืม